Hey baby, welcome to my world. 발끝에 경계를 넘어 It's a new
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการทำ reaction นะคะของช่องเรากันเนาะก็ในวันนี้นะคะก็เป็นวันที่แบบเหล่าไม้นะคะ ทั่วโลกนะ <laughs> รอคอยนะทุกคนนะ ก็คือวันที่น้องเอสปานะคะ คัมแบ็กแล้ว ในรอบเกือบปีเลยนะคะ ในประมาณ 10 เดือนได้มั้งสำหรับน้องๆเอสปานะคะ ไม่ได้คัมแบ็กนะ เลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะคะ คือแบบจะครบปีแล้ว <laughs> จริงๆทุกคนนะ เหล่าไม้ก็คือรอจนท้อนะ รวมถึงเราด้วยนะคะ ก็มาแล้วทุกคนนะสำหรับน้องเอสปานะคะ ในครั้งนี้เนาะก็ในครั้งนี้นะคะ น้องๆก็ได้คัมแบ็กนะคะ กับมินิอัลบั้มนะคะ ชุดที่ 3 นะ คือแบบมินิอีกแล้วนะคะ ทุกคน <laughs> ให้มินิมาอีกแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะมินิก็ได้นะคะณเวลานี้นะ <laughs> ก็กลับมากับมินิอัลบั้มชุดที่ 3 นะคะ ที่มีชื่อว่า My World นะคะ ก็ตรงตัวเลยนะทุกคนนะ คือจะมามีความเป็นแบบ Real World เลยนะคะ ในอัลบั้มนี้นะคะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเพลง title เขาจะมีแบบ Real World แบบประมาณไหนนะทุกคนเราก็รอคอยนะจริงๆ ก็ในวันนี้นะคะ เราไม่ได้มา react ในเพลง title นะคะ เพราะยังไม่ออกนะ <laughs> ออกวันที่ 8 นะคะ วันที่ 8 พฤษภานะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ รอติดตามกับเพลง title ของน้องๆกันด้วยนะคะ ก็ในวันนี้ก็ปล่อย playlist นะคะ เป็นเพลง B-side ในอัลบั้มเนาะที่มีชื่อว่า Welcome to my World นะคะทุกคน <laughs> คือแบบ ชื่ออัลบั้ม My World นะคะ ชื่อเพลงนี้ก็คือ Welcome to my World นะคะ ก็มาแบบว่าเชิญชวนนะคะ naevis นะ เจ naevis นะคะ มา Real World นะคะ กับน้องเอสปานะ ประมาณนี้นะ ตามที่เราแบบได้เห็นตามทวิตเตอร์นะคะ เขาก็ได้อธิบายประมาณนี้เนาะ ก็ในเพลงนี้นะคะ พิเศษมากๆเลยนะทุกคน คือสำหรับใครที่รอแบบว่าเจ naevis นะคะ มาเดบิวต์นะทุกคน <laughs> คือเพลงนี้นะคะ เป็นเพลงเดบิวต์ของเจ naevis นะคะ เป็นเพลง featuring กับ naevis นะคะ เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะมาในรูปแบบประมาณว่าเจ naevis มาร้องเพลงให้ฟังหรือว่ามาแบบแค่ปรากฏตัวนะทุกคน เราก็อยากดูแล้วนะคะ กับ MV เพลง Welcome to my World นะคะ ที่เป็น playlist นะคะ โอเค ในวันนี้เนาะเราก็มา react กันเลยดีกว่านะคะ กับ MV เพลง Welcome to my World นะคะ ของน้องเอสปาเนาะ โอเค งั้นเราไปเริ่ม react กันเลย เริ่ม ใครอะ เจ naevis ปะ อุ๊ย อยากเห็นไว้ อุ๊ยมูสวยมาก อยากเห็น อุ๊ย
자리 드리운 안개 속
อุ๊ยไว้แบบ
all alone
น้องเอสปาอยู่ใน Real World มานานแล้วนะอยากเห็นไว้นี้ของน้องมานานแล้วนะ
가 로막 은 경계 선 하나 둘
ที่แบบไม่ต้องไปแบบ ตีฆ่าฟันกับนางงูดำอะไรเงี้ยทุกคน
널 가둔 그 미로 Sweet escape and break away
มูสวยมากลูก
Hey baby, welcome to my
ว้าว
발끝에 경계를 넘어 It's a new world.
อันนี้เพลงปลูกต้นไม้ของหมาหรือเปล่า มันมีอุ๊ย มันมีความแบบป่าไม้อะไรเงี้ย
Welcome to my world.
ว้าว อุ๊ย <laughs> พี่น่าแกล้งหมูอีกแล้วอะอุ๊ย จีมินจอง ใครขับมา
서로 다른 두 세상이 꼭 만난 순간. Hey baby, welcome to
อุ๊ยมันมีความแบบ เพลงมีความอินเตอร์อยู่นะ อุ้ย ก้อนเอสอะ พี่หน้าแกสร้างเรื่องมากกับผมบอลบอกเลย น่ารัก Welcome to my world โห มุแบบสวยมาก อุ๊ย เพลงแบบ มีความอินเตอร์มากอะ ต้องมีเนื้ออิงแน่เลย ว้าว โห โห ว้าว ชอบท่อนเมื่อกี้มาก โหมูสวยมาก อุ๊ยเจนาวิท ไหนอะแบบฟีดใช่ไหมเจ๊แกจะมาลองใช่ไหมหรือว่าแกจะแค่โผล่มา ฮะ <laughs> อ้าวจบแล้วเหรอ เจนาวิทยังไม่ได้ร้องเพลงเลย <laughs> เดี๋ยว คือแบบ แค่ปรากฏตัวมานะทุกคน <laughs> แบบ เดบิวต์แล้วนะคะอารมณ์แบบนั้น <laughs> คิดว่าจะมาร้องด้วยนะ ก็คือแค่ปรากฏตัวมานะคะ สมกับเป็น <laughs> SM มากเลยนะจริงๆโอเคค่ะเราก็ได้ react กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะกับ MV เพลง Welcome to My World นะคะของน้อง aespa feat กับ naevis นะ <laughs> คือจะบอกว่า ตอนแรกก็คิดว่าแบบเจนาวิสจะมาร้องด้วยนะทุกคนแบบร้องแบบนิดๆอะไรอย่างงี้นะคะที่ไหนได้โผล่มาแค่ตอนท้ายนะทุกคน <laughs> คือแบบว่า เดบิวต์แล้วก็คือโผล่แค่หน้ามาให้เห็นนะคะจริงๆ ก็ สไตล์ SM ก็ประมาณนี้นะทุกคนอย่าไปคาดหวังอะไรมากนะคะกับแบบว่าการ feat กับ AI นะทุกคนนะ โอเคก็ในตัวเพลงเนี่ยคือบอกเลยว่ามันมีไว้ของความเป็นเพลงแบบอินเตอร์มากเลยทุกคนมันมีความเป็นแบบเพลงสากลอะไรอย่างเงี้ย ท่อนแบบอิงเยอะมากเลยนะแล้วคือเราคิดว่านะคะว่าน่าจะมีเวอร์ชันอิงด้วยนะคะในเพลงนี้นะเพราะแบบตัวเพลงคือเหมาะกับแบบว่าเวอร์ชันอิงมากเลยนะอาจจะเป็นแบบต้นฉบับว่าอาจจะเป็นเวอร์ชันอิงอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มาดัดแปลงเป็นเกาหลีอะไรอย่างงี้นะคะคือแบบ เพลงดีมากตอนแรกดู MV คิดว่าแบบนี่เป็นเพลงแบบว่าปลูกต้นไม้ของหมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเพราะมันมีแบบฉากใน MV อะเนาะมันก็จะมีความเป็นแบบว่าป่าดงพงไพรนะคะมีความแบบอยู่ในป่าอะไรอย่างงี้ต้นไม้อย่างงี้นะคะ คือแบบเราได้เห็น MV แบบเนี้ยจากน้องเอสอะคือแบบ รู้สึกดีมากเลยนะเพราะแบบที่ผ่านมาคือมันจะมีความเป็นแบบว่า <laughs> เป็นโลกแบบกวางยานะคะมีความดิจิตอลมีความแบบ multiverse อะไรอย่างงี้นะทุกคนแต่อันเนี้ยคือมีความแบบ real world อะทุกคนอยู่ในโลกแบบของเราอะไรอย่างงี้นะคะแล้วแบบ แต่ละคนคือสวยมากบอกเลยคือแบบน้องเอสแต่ละคนคือสวยมากทุกคน พอมาแบบเป็นไว้เนี่ยแล้วแบบ น้องแต่ละคนคือแบบดีมากจริงๆนะคะอยากเห็นไว้นี้ของน้องๆมานานแล้วนะที่แบบว่าปกติอะทุกคนที่ไม่ได้แบบ ตีฆ่าฟันกับนางงูดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้มีพลังวิเศษไม่ได้มีแบบคาริน่าล็อกเก็ตพันเชอร์อะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้คือแบบว่า MV ดีมากทุกคนแล้ว mood ภาพอะไรอย่างเงี้ยดีมากจริงๆ เพลงแบบดีอะเพลงดีเลยฟังครั้งแรกคือชอบเลยนะไว้เพลงคือดีมากจริงโอเคก็ยังไงนะคะฝากติดตามเนาะผลงานของน้องเอสปากันด้วยนะคะใน MV เพลง Welcome to My World นะคะเป็น Pre-release Song นะคะก็สามารถไปดู MV แล้วก็ไปฟังเพลงของ aespa ได้นะบอกเลยว่า ดีมากทุกคนเราจะไม่ได้เห็นไวนี้จาก aespa มาก่อนนะคะอยากให้ทุกคนได้ไปดู MV แล้วก็ไปฟังเพลงของน้องๆกันเนาะดีมากจริงๆนะแล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะการคัมแบ็กของน้อง aespa กันด้วยนะคะกับเพลง title นะในวันที่ 8 พฤษภานี้นะคะก็มารอติดตามเนาะกับเพลง title นะคะของน้องๆกันนะ Spicy นะทุกคนคือแบบมันจะมีความแบบว่าเผ็ดร้อนขนาดไหนนะอยากให้ทุกคนได้ติดตามกันนะคะเราคือคนหนึ่งที่แบบรอการคัมแบ็กของ aespa มาแบบ เกือบ 10 เดือนได้เลยนะทุกคนนะจริงๆคือแบบว่าครั้งนี้ก็คาดหวังมากๆเลยนะคะทั้งตัวแบบ Pre-release เองนะคะแล้วก็เพลงในอัลบั้มเองเนาะแล้วก็ตัวเพลง title เองนะคะอยากเห็นอะไรที่แบบเป็นวัยที่แตกต่างจากที่ผ่านมาเนาะของน้อง aespa นะคะอยากแบบให้มีอะไรที่แบบดูแปลกใหม่มากขึ้นเนาะยังไงก็รอติดตามกันดูนะคะกับน้อง aespa เนาะกับการคัมแบ็กในครั้งนี้นะคะ My World นะโอเคก็ในครั้งหน้านะคะเราจะกลับมานะคะกับการทำ reaction นะคะเพลงอะไรวงไหนกันอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะในครั้งนี้เนาะก็ขอลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบาย Welcome to my world. <laughs>